ครับผมมาว่ะ ที่เกมนี้นะครับไม้70 7,000นะ16เกิดเลยตอนแรกจะหมดตูดอยู่แล้วสวัสดีชาวไทยเชื้อสายตุรกีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมจานยังพลังใบคนเดิมนะวันนี้ก็มาเล่นไพนาต้าวินนะครับ ไปฮะ โลยไปต่อ 1,300นะวันนี้ทุนมาไม่เยอะไม่น้อยนะครับก็ ใครที่เข้ามาแล้วนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็จะได้เห็นคลิปเป็นคนแรกก่อนใครเพื่อนนะครับ โอเคไป วันนี้มาเดินแรงนิดนึงนะปกติจะ test ก่อนไม่เกิน10 บาทแต่วันนี้มาแบบมั่วโซนไงเพื่อมันมาทุกคน ไป24หมุนครับ ขอไหลนอกตึงๆสักดอก คืนทุนมาก่อน ถ้าผมโดนเกิน700ก็ เดี๋ยวเราเปลี่ยนดีกว่านะ ไปฮะ เปิดแสดงว่า30ไม่ work ละ เฮ้ยคูณ15มาว่ะ โอ้โห15คูณกับ3จะรั่วนะ45 บาทให้ดีๆหน่อยก็ไม่ได้ ปึ๊บมีกระบับไก่ พริกหยวก เผ็ดๆ120แล้วตัวคูณไปไหนวะ พอ combo แบบนี้ตัวคูณไม่มี ถ้า120คูณ15นี่ก็ จุกๆฮะ ไป เค ไม่มา ปึ๊บ เหลือ900ใจวิววิวฮะเอ20 ทีผ่านไปนะ ยังเข้าเนื้ออยู่เลย ปึ๊บปึ๊บ มาทิ้ง อีก7หมุนนะผมเหลืออยู่800นะโดนไปแล้ว500นะครับ เฮี้ยนแท้วันนี้ ปึ๊บ ไปฮะ30อยู่ไม่ไหวจริงๆ หายไปเกือบ ประมาณ 700-800นะทุกคน ก็เดี๋ยวขยับนิดนึงดีกว่าทรงไม่ค่อยดีแล้วแบบนี้อย่าไปแช่ต่อนะทุกคน มันดูน่าจะฟื้นยากว่ะ30ไม่น่าใช่นะครับ ปึ๊บ เอมา คูณ2เอาหมดตอนนี้เอาหมด130ก็ยังดีฮะ ยื้อชีวิตต่อไปได้อีกนิดนึง ผมหมุนได้อีกไม่ถึง20ครั้งเลยตอนเนี้ย ประมาณ15ครั้งนะ เพราะว่าเราเล่นไม้หนักนะ ปึ๊บ แต่ถ้ามาทีนึงมันจะขี้ไง มันจะแบบแตกกระหน่ำ ไป70 10ทีไปอุ้ย scatter มาว่ะทุกคน นึกว่าจะเกลือจะแห้งซะแล้ว โอเคนะขอให้ได้มาสัก1,000-2,000ก็ยังดีให้ผมไปต่อยอดไปปั่นนอกต่อนะครับ ให้15หมุนด้วย เอาฟรีเกมวันนี้ลีลาเอามาเคมาละกำลังบ่นเลย ไปครับก็มีโอกาสคูณได้ถึง100นะ มีโอกาสเจอตัวคูณ100 100เลยเหรอผมไม่เคยได้เลย คูณ100สะสมคูณ2ถึงคูณ100ที่เหลืออยู่จนกว่าจะสิ้นสุดแสดงว่ามันคูณได้เกินนะแต่ว่าตัวที่มันจะโผล่มาในกระดานอ่ะมันมีตัว100โผล่มาได้เลยมั้ง ผมเจอแค่คูณ2คูณ10เอง เนี่ยเห็นเต็มที่ก็คูณ10ถ้าคูณ100นี่คือขี้แตกอะ70คูณ100ก็คือขี้แตกแล้วทุกคน ปึ๊บ ไป อุ้ยลายนี้784เอาเรื่องคูณ9ผมมาว่ะ ฟรีเกมนี้นะครับไม้70 7,056เกิดเลยตอนแรกจะหมดดูดอยู่แล้วนะเกือบปรับแต่กลับมาก่อนนะจานยัง comeback นะครับอีก10หมุนนี่คือชิวๆยาวๆ ปึ๊บ A ไหลมา A กับ K สวยงามครับผมแล้วทิ้ง Y ไว้ล้นๆทุ่มๆแบบนี้เก็บตัวคูณไปอีก10เป็น200คูณ12นะครับแหมน่าจะไหลพริกหยวกหรือ กระบะไก่ไปอีกนะ ไปฮะอย่าให้เสียตัวคูณอีก7ทีมันต้องมาแล้วเพื่อน โอ้ถ้าเป็น A น่าจะคอมโบอยู่นะ ปึ๊บ ปึ๊บก็ได้มา10,000นะฟรีเกมนี้นะครับแต่ว่าไม้มันหนักไง ได้10,000ถือว่ากลางๆอะ70นี่ได้หลายหมื่นเลย เกือบแสนยังได้เลยมั้ง70 บาทเนี่ย ถ้ามันแตกแบบเต็มข้อเต็ม limit ของมันนะโอ้โหแม่งไม่มาเลยว่ะท้ายอ่ะแต่ก็โอเคนะครับได้มา10,000ก็ใครอยากตามอย่างที่เดียวกับผมนะกดได้ที่คอมเมนต์ปักหมุดด้านล่างคลิปนี้นะจ๊ะบ๊ายบาย